เชื่อว่าบนโลกนี้ไม่มีใครอยากที่จะบอกลากับอะไรบางอย่าง หรือว่ากับใครบางคนเลยค่ะ เพราะคำคำนี้มันช่างบั่นทอนความรู้สึกของคนอย่างเราทุกคนเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นการจากเป็น หรือว่าการจากตายก็ตาม แม้กระทั่งเกมฟุตบอลก็ต้องมีย้ายเข้ามา แล้วก็ย้ายออกไปตามวิถีของโลกลูกหนังนะคะ และสำหรับครั้งนี้แฟนบอลเดอะกูนเนอร์อาจจำใจต้องบอกลากับโธมัส ปาร์เตย์ เนื่องจากสัญญาของเขาเดินทางมาถึงบทสุดท้าย หลังนักเตะกับสโมสรไม่สามารถตกลงเซ็นสัญญาใหม่ร่วมกันได้ค่ะ รวมถึงยังมีคดีความที่ศาลได้ตั้งข้อหาไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งนี่อาจเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาไม่ได้ไปต่อกับทีม แม้ว่ามันจะเป็นตอนจบที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่จากระยะเวลาเดินทางร่วมกันมาตลอด 5 ปี ถึงจะไม่ได้มีถ้วยรางวัลอะไรมากมายเหมือนอย่างใครเขา แต่กลับเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกและความผูกพันจนทำให้เรารู้สึกเศร้าใจค่ะ ปาเตอาจไม่ใช่นักเตะที่ถูกพูดถึงมากมาย ไม่ใช่ผู้ทำประตูสำคัญ หรือเป็นขวัญใจของแฟนบอลเหมือนอย่างบุกาโยซาก้า หรือมาร์ตินโอเดการ์ด แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ ว่าเขาคือหนึ่งในตัวหลักในแผนแดนกลางของทีมมาโดยตลอด การที่เขาจะก้าวออกจากอาร์เซนอลหลังหมดสัญญากับสโมสร อาจไม่ใช่เรื่องน่าตกใจสำหรับโลกฟุตบอลสักเท่าไหร่นะคะ แต่ในแง่ของความรู้สึกแล้ว มันคือความเศร้าที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ถูกเลยค่ะ การจากลาครั้งนี้คู่ควรกับคำว่าขอบคุณมากกว่าคำว่าลาก่อน เพราะตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ปาเตไม่เคยปริปากบ่น ไม่ว่าจะต้องเจอกับอาการบาดเจ็บซ้ำซาก หรือสถานการณ์ของทีมที่ขึ้นๆลงๆ เขาอยู่กับอาร์เซนอลในทุกช่วงเวลาเปลี่ยนผ่าน ตั้งแต่วันที่ทีมอยู่ในจุดต่ำสุด ไม่ได้ลุ้นแม้กระทั่งท็อปโฟร์ ไม่มีใครมองด้วยซ้ำค่ะว่าอาร์เซนอลจะกลายเป็นทีมลุ้นแชมป์ จนถึงวันนี้ที่ทีมยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งในตำแหน่งหัวตาราง ซึ่งปาเตเขาก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นเสมอ ถึงแม้ว่าช่วงหลายปีมานี้เขาจะถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานจนแทบจะไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่มีวันไหนเลยค่ะ ที่เขาจะไม่ใส่หัวใจลงไปในทุกจังหวะที่ได้รับโอกาส สำหรับแฟนบอลแล้วเขาอาจจะไม่ได้ฝากความทรงจำที่หวือหวา แต่ว่าเขาคือเบื้องหลังของช่วงเวลาสำคัญมากมายในยุคมิเกล อาร์เตต้า การอำลาครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การสิ้นสุดของสัญญา แต่คือโค้งสุดท้ายของบทหนึ่งในประวัติศาสตร์สโมสรที่ควรค่าแก่การจดจำ โทมัส ปาร์เตย์ นักสู้จากกาน่า ผู้เดินทางไกลจากแอตเลติโกมาดริดมาถึงลอนดอนเหนือ และฝากหัวใจไว้ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม จนกลายเป็นที่รักของแฟนบอล เขาคือผู้เล่นที่ไม่ต้องการคำยกยอ แต่สมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับคำขอบคุณจากแฟนบอลทุกคนอย่างสุดหัวใจ และไม่ว่าเส้นทางต่อจากนี้เขาจะเลือกเดินในทิศทางไหน เขาก็ยังคงเป็นกูนเนอร์เสมอต่อจากนี้และตลอดไปค่ะ